Manchester Evening News จัดให้ตัดเกรดผู้เล่น manchesterunited ตั้งแต่ต้นซีซั่น สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้นะครับช่วงเบรกทีมชาติยังไม่หมดไปเสียทีเดียวนะครับ แต่ว่าสุดสัปดาห์เนี่ยเกมลาลิก้าสเปนก็จะเริ่มแข่งกันแล้วนะครับ ส่วนฟุตบอลอังกฤษก็จะเป็นฟุตบอลถ้วย FA ครับแต่ระหว่างช่วงเบรกทีมชาตินะครับเขาก็ยังพอจะมีอะไรทำกันอยู่แหละ นอกจากข่าวลือนะครับ คราวนี้ซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับ Senior Writer ของทาง Manchester Evening News ครับก็เลยหาอะไรทำว่างๆ เล่นๆนะครับผมเองก็มาแปลต่อเล่นๆเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการให้คะแนนผู้เล่น manchesterunited นะครับตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงฟอร์มล่าสุดนะครับตัดออกมาเป็นคะแนนแล้วเฉลี่ยออกมาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์นะครับที่เล่นข่าวทั้งคอลัมน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาว่ากันอย่างไรว่ากันเรียงตัวไปตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยครับผู้รักษาประตูนะครับอังเดรโอนาน่านะครับก็ได้รับการตัดเกรดไปนะครับ5คะแนนเต็มนะครับก็บอกว่าช่วงฟอร์มแรกๆนะครับช่วงเดือนแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็สร้าง high profile ครับโปรไฟล์ดีมากในเรื่องของการผิดพลาดครับแหมเข้าใจเขียนแบบแดกดันนะครับสำหรับซามูเอล ลัคเฮิร์สครับผิดพลาดบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อช่วงเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็เกมกับ Nottingham Forest นะครับแล้วก็ Wolves แล้วก็ Brighton นะฮะแต่ว่าก็ยังกลับมาโชว์ฟอร์มเซฟในช่วงหลังมีความคงเส้นคงวามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกมกับเรอัลโซเซียดัดนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้กลบความผิดพลาดที่ผ่านมาก็คือว่าเหมือนออกแนวชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏก็คงไม่ใช่เหมือนจะชั่วเยอะกว่านะครับยังคงเอาความดีเนี่ยไปลบล้างไม่ได้ครับก็เลยได้มาเพียงแค่5คะแนนนะครับคนต่อมาครับเอาตายบายินดีนะครับหรือว่าที่เราแซวแกว่าบังยินดีนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงหลังนะครับแต่ว่าตอนที่ได้รับออกสตาร์ทนะครับโอกาสครั้งแรกเนี่ยก็ไปก่อความผิดพลาดในเกมกับสเปอร์แม้ว่าจะโดนกดแขนนะครับแต่ในเมื่อเกมนั้นเสียประตูจากจังหวะนั้นด้วยนะครับคะแนนการเล่นมันก็ไม่ได้ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเกมที่ดีนะครับกับอาร์เซนอลในเกม FA ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซฟจุดโทษในช่วง 90 นาทีนะครับแล้วก็เซฟจุดโทษในช่วงการดวลจุดโทษตัดสินด้วยนะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกสตาร์ทในเกมบอลถ้วยได้อีกนะครับสถิติการลงสนามก็เลยน้อยรับไป 5 คะแนนเท่ากันครับต่อมานะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กนะครับต้องเล่น 2 ตำแหน่งเลยเพราะว่าตอนอยู่กับเอริกเทนฮากก็เป็นฟูลแบ็กแต่พอมาอยู่กับรูเบนอโมริมก็เป็นวิงแบ็กนะครับนั่นก็คือทั้งดิโอโกดาโลและก็นุสแซมัสราวีครับเริ่มกันจากดิโอโกดาโลก่อนนะครับฟอร์มของเขาก็ถือว่าไม่ดีนักนะครับในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะในช่วงต้นที่เล่นกับเอริกเทนฮากนะครับก็เรียกว่า ประสบปัญหาครับในการค้นหาฟอร์มการเล่นที่ดีของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีมากนักในการขึ้นไปลุยไปเติมเกมรุกเมื่อได้รับบทบาทในการเล่นเป็นวิงแบ็กหรือว่าต้องเล่นตำแหน่งปีกมากขึ้นนะครับในยุคของรูเบน อโมริมนะครับก็คือข้อสรุปที่ทำให้ดาโลรับไปเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นจากซามูเอล ลัคเฮิร์สครับคนต่อมานะครับก็คือนุแซร์ มัสราวีนะครับก็บอกว่าเป็นแหมคล้ายๆกับดาโลแหละนะครับคือเป็นผู้เล่นที่ สามารถถูกส่งลงสนามได้บ่อยที่สุดและไม่ค่อยจะมีร่างกายไม่ฟิตไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับแต่ดาโลนี่สม่ำเสมอกว่าถ้านับเรื่องนี้แต่มัสราวีนะครับก็ถือว่าเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะแยะมากมายนักนะครับอาจจะไม่ให้โดดเด่นมากแต่ว่าสิ่งที่มัสราวีมีนะครับและมีมากกว่าผู้เล่นคนอื่นน้อยคนที่จะมีสิ่งนี้นั่นก็คือความคงเส้นคงวา มีมาตรฐานในฟอร์มการเล่นนะครับก็เลยได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับลัคเฮิร์สให้ไป 7 คะแนนครับเมื่อครู่เป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับหรือฟูลแบ็กครับคราวนี้ขยับมากันที่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างนะครับหลายคนครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยใช้ถึง 3 คนเริ่มจากมัตไทส์เดลิกนะครับแม้ว่าเจ้าออ t ติมัสไพรม์นะฮะจะมาโชว์ฟอร์มดีๆในช่วงหลังๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าพอรีวิวทั้งซีซั่นเนี่ยนะครับเขาก็ย้อนกลับไปว่า 6 เดือนแรกเนี่ยถือว่าไม่ลงตัวอย่างแรงนะครับไม่รู้ว่าดีสุดตรงไหนกันแน่สำหรับมัตไทส์เดลิกนะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเพิ่งจะมาดีในช่วงหลังๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่โชว์ฟอร์มได้ดีครับฉะนั้นเดลิกก็เลยรับไปเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นครับคนต่อมาแฮร์รี่แม็กควายครับรับไป 6 คะแนนนะครับทำไมคะแนนมากกว่าเดลิกนะครับก็บอกว่าพอแม็กควายเนี่ยหายเจ็บกลับมานะครับก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นผู้นำที่ไม่มี armband หรือว่าไม่มีปลอกแขนกัปตันนั่นเองครับเป็นผู้นำทีมเป็นผู้นำในเกมรับนะครับแล้วก็ทำได้ 3 ประตูด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถลงเฉิดฉายได้ในช่วงหลังนั่นเองครับก็เลยรับไป 6 คะแนนนั่นเองครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควาย คนต่อมาครับลิซานโดรมาติเนสครับ The Butcher จอมโหดนะครับซึ่งมีบอลยาวเป็นอาวุธนะครับแต่เรื่องนี้ลัคเฮิร์สไม่ได้เขียนเหมือนจะไม่ได้มองเห็นคุณค่าตรงนั้นครับเราก็บอกว่าดูเหมือนจะเป็น New Start ครับ New Season เป็นฤดูกาลใหม่ที่ดีของลิซานโดรมาติเนสหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บยาวกลับมานะครับแต่ทว่านะครับการออกสตาร์ทของเขามีฟอร์มดีให้ได้เห็นเพียงแค่แป๊บเดียวแล้วก็เจ็บกลับไปอีกนะครับในเกมกับคริสตัลพาเลสนั่นก็เลยเป็นนิยามที่โคตรจะสั้นเลยนะครับแล้วก็ให้ไปเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นไปกันต่อครับเลนี่โยโรนะครับคนนี้ก็รับไปเพียงแค่ 5 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปราการหลังดาวรุ่งจากฝรั่งเศสนะครับเพราะว่า delay การออกสตาร์ทซีซั่นของเขาไปถึง 4 เดือนนะครับจากปัญหากระดูกเมตาตาซาลหรือว่ากระดูกหน้าเท้าแตกนะครับก็เป็นปัญหาเดียวกันกับซูเปอร์สตาร์หลายคนที่เคยประสบมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเกมที่ค่อนข้างย่ำแย่ครับกับเซาท์แฮมป์ตันเกมนั้นก็โดนเผายับเหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่า ฟอร์มเนี่ยยังไม่อาจชดเชยหรือว่าดูเรียกว่าดูดีมีอนาคตอะไรขนาดนั้นขึ้นมาได้ในสายตาของลักเฮิร์สครับก็นิยามค่อนข้างสั้นอีกคนแล้วก็รับไปเพียง 5 คะแนนครับคนต่อมาครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับคนนี้รับไปเน้นๆ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะว่าได้ออกสตาร์ทหรือว่าได้ลงเล่นรวมๆเนี่ยเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้นะครับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพักฟื้นอาการบาดเจ็บนะครับเจ็บแล้วเจ็บอีกและดูแล้วท้ายซีซั่นนี้น่าจะลงเอยด้วยการถูกปล่อยตัวออกไปครับก็เลยรับไปเพียงแค่ 4 คะแนนครับผลต่อมาครับผู้อาวุโสอย่างจอห์นนี่อีแวนส์นะครับก็ไม่ลงสนามจากการบาดเจ็บถึง 4 เดือนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็เป็น Man of the Match นะครับในเกมที่เสมอแบบไม่มีประตูกับแอสตันวิลล่านะครับนั่นคือผลงานดีที่สุดของเขาในซีซั่นนี้นะครับและจบฤดูกาลก็น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายรับไป 4 คะแนนครับผลต่อมานะครับไปทางฝั่งซ้ายบ้างแพทริกดอร์กูนะครับวิงแบ็กตัวใหม่ที่ดึงมาจากเลเช่นะครับดีกรีทีมชาติเดนมาร์กครับก็รับไป 6 คะแนนนะครับหลังจากการออกสตาร์ท 6 นัดนะครับถือว่าทำได้ดีมากๆในเกมกับเรอัลโซเซียดาดนะครับโดยเฉพาะเกมรับเกมรุกนะครับแต่ว่าก็มีแต้มเสียอยู่บ้างนะครับในการโดนใบแดงในเกมกับอิปสวิชนะครับกระนั้นเนี่ยเกมกับเอเวอร์ตันก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นผสมกลมกลืนแล้วก็รับไป 6 คะแนนครับคนต่อมาครับไทเรลมาลาเซียครับก็แค่ได้ลงเล่นเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่หายจาก เรียกว่าสนามหายจากการลงเล่นนะครับไปกว่า 550 วันนะครับเขานับกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บยาวเลยนะครับกลับมาก็อืดวิ่งไม่ออกนะครับเกมกับอาร์เซนอลก็ได้เห็นฟอร์มกันไปแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถูกปล่อยยืมไปกับ PSV Eindhoven นะครับถือว่าสอบตกโดยสิ้นเชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็สภาพร่างกายนะครับก็รับไปเต็มๆ3คะแนนเท่านั้นครับผลต่อมาขยับไปที่แดนกลางนะครับเมสันเมาท์นั่นเองนะครับผอ.โรงพยาบาลของเรานะครับก็ได้รับการเขียนถึงประมาณว่าได้รับโอกาสลงสนาม 3 นัดนะครับจากทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ได้ลงคือ 6 นัดนะครับ3นี่คือออกสตาร์ทนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้แบบดูดีเลยนะครับในเกมกับไบรตันนะครับแต่ว่าก็ต้องออกในช่วงพักครึ่งนะครับแล้วก็ เกมกับวิกตอเรียเพลเซนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับแต่ถึงอย่างไรครับด้วยจำนวนการลงสนามที่น้อยและก็เอาแต่เจ็บเป็นส่วนใหญ่ก็รับไปเพียงแค่3คะแนนครับคนต่อมานะครับจอมเก๋าคริสเตียนอีริกเซนครับรับไปเต็มๆ4คะแนนนะครับคะแนนน้อยเหลือเกินแต่ละคนนะครับจอมทัพทีมชาติเดนมาร์กนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีแค่บางเกมเท่านั้นนะครับโดยเกมที่ชนะแบบคัมแบ็กกับเซาท์แฮมป์ตันก็ถือเป็นเกมที่เขาได้รับการจับตามองอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยสไตล์การทำทีมของรูเบนอโมริมนะครับแล้วก็สภาพร่างกายของเจ้าตัวในปัจจุบันนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแก้เกมเท่านั้นและดูจะเหมาะกับการลงเล่นในเกมยูโรปาลีกหรือว่าเกมยุโรปมากกว่าพรีเมียร์ลีกภายใต้การทำงานของอโมริมครับก็รับไป4คะแนนครับคนต่อมานะครับจอมเก๋าอีกหนึ่งคนค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมครับคาเซมิโร่นั่นเองนะครับก็ เริ่มมาเนี่ยก็เป็นเขียนด้วยพลังลบเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะมีเกม ที่แย่ที่สุดนะครับในอาชีพของเขานะครับในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับเป็นเดือนนะครับหลังจากที่ทีมเนี่ยแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดคาบ้านนะครับ0-2นะครับแต่ว่าในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมานะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับยูไนเต็ดครับคนต่อมาครับดาวรุ่งพุ่งแรงที่ยังเคลียร์ไม่จบเรื่องสัญญาฉบับใหม่ก็คือคอบบี้เมนูนั่นเองครับรับไปเพียงแค่4คะแนนเต็มเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มเนี่ยนะครับอันดับแรกและถูกตัดไปแล้ว4เดือนนะครับแรกจากการไม่ลงสนามในซีซั่นนี้เลยนะครับจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ลงเล่นแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีบ้างนะครับในเกมกับแมนซิตี้ช่วงเดือนธันวาคมนะครับเกมกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เล่นเป็น playmaker ในเกมกับ FCSB ได้ดีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีความล้าสะสมมาจากฤดูกาลที่แล้วหรือว่าร่างกายเนี่ยยังกลับมาไม่เต็มร้อยแล้วก็อาจจะโดนอาการ second season syndrome นะครับก็คือซีซั่นแรกเล่นดีซีซั่น2นะครับออกลายเล่นงานเข้าให้ด้วยนะครับก็เลยรับไปเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นครับผลต่อมาครับมานูเอล อูกาเต้ครับคนนี้ดีหน่อยรับไป6คะแนนนะครับช่วงเทนฮากอยู่เนี่ยบอกว่าดูเหมือนจะไม่ค่อย take care นักเตะคนนี้เท่าไหร่นะครับก็คืออาจจะไม่ได้เป็นคนซื้อก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่านั่นไม่ใช่พฤติกรรมของรุดฟานิเซลรอยที่ส่งต่อมายังรูเบนอโมริมครับที่ค่อนข้างจะชื่นชอบการใช้งานมานูเอล อูกาเต้ค่อนข้างเยอะนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับและน่าจะเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดคนหนึ่งนะครับในซีซั่นนี้ของ manchesterunited ก็รับไป6คะแนนก็น่าเสียดายที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ช่วงหนึ่งครับคนต่อมาครับบรูโน่ เฟร์นันส์ครับรับไป8คะแนนเต็มๆเลยนะครับสำหรับกัปตันทีมของเราคนนี้นะครับก็ได้รับการเขียนว่าแหมหลังจากที่ได้รับใบแดงใบที่3นะครับในเกมกับ Wolves ในนัด Boxing Day นะครับเหมือนอันนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเป็น turning point สำคัญของกัปตันบรูโน่เลยนะครับเพราะว่าใช้คำว่า one man band นะครับแหมยังกับเล่นดนตรีคนเดียวทั้งวงครับก็คือเป็น The Band นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ได้รับถ้วยเซอร์แมตต์บัสบี้ Trophy หรือว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรไปด้วยนะครับด้วยฟอร์มในช่วงหลังนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายเอาซะทุกอย่างครับเป็นผู้นำในสนามด้วยคงจะมอบ8คะแนนให้เขาก็คงเป็นเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจแล้วก็สมควรที่สุดแล้วล่ะครับต่อมานะครับโจชัวเซิร์กซี่นะครับคนนี้ก็ได้รับคะแนนแบบ balance ละกันนะครับเพราะว่าช่วงแรกเหมือนจะไม่มีอะไรช่วงหลังมีอะไรหน่อยก็อาจจะใจร้ายไปนิดเนอะผมว่านะครับให้เขาไปเพียงแค่5คะแนนเท่านั้นเองนะครับจริงๆถ้าเป็นผมเนี่ยอาจจะให้สัก6 6.5 ก็ยังดีถึง7ถ้ามองโอเวอร์ไปเนาะนะครับก็เขาเขียนว่า เรียกว่าหลังจากการที่ recover นะครับมาจากความผิดหวังแล้วก็การโชว์ฟอร์มไม่ดีครับถูกถอดออกเพียงนาทีที่33 ของเกมเท่านั้นนะครับในเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับดูเหมือนจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ manchesterunited นั้นต้องการนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถค้นพบบทบาทที่ลงตัวนะครับที่ เรียกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นมานะครับก็คือเป็นเหมือน false nine เป็นเหมือนผู้เล่นที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกในบทบาทเกมของรูเบนอโมริมแล้วก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับคนต่อมาครับขยับไปที่กองหน้าอีกคนก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับแหมดาวยิงที่ซีซั่นนี้บอกเลยว่าฟอร์มฝืดเหลือเกินแล้วก็เพิ่งจะกลับมาคลำเป้าเจอนะครับเพิ่งจะมาค้นหาความมั่นใจกับตัวเองได้นะครับตั้งแต่เกมกับเรอัลโซเซียดาดนะครับยิงไป8ประตูก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้ฟอร์มของเขาเนี่ยนะครับมันควรจะดีกว่านี้ถูกประเมินว่ามันควรจะดีกว่านี้สมเหตุสมผลกว่านี้นะครับในซีซั่นของเขากับ manchesterunited ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็น turning point ที่ดีแต่ว่าด้วยผลงานที่ผ่านมาเนี่ยนับรวมๆไปแล้วก็ให้ได้เพียงแค่4คะแนนเท่านั้นครับคนต่อมาครับอเลฮันโดร กานาโชนะครับตอนแรกก็มีประเด็นว่าโดนเรียกว่าดัดนิสัยแหละครับร่วมกับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับหลังจากที่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นเองนะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าเลือกคนละ way กับแรชฟอร์ดครับแรชฟอร์ดเลือกที่จะแข็งแล้วก็ไปต่อนะครับย้ายทีมไปจนได้แต่กานาโชเนี่ยเหมือนจะยอมที่จะค่อยๆปรับจูนตัวเองนะครับให้เข้ากับระบบของรูเบนอโมริมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้ชีวิตแบบ ลดอีโก้ลงนะครับแล้วก็ลงเล่นนะครับปรับสภาพของตัวเองไปเรื่อยนะครับแม้ว่าจะยังขาดประตูอยู่แต่ว่าฟอร์มการเล่นนั้นดีขึ้นเรื่อยๆครับก็เลยรับไป6คะแนนครับคนต่อมาครับอามัด ดิยาโลนะครับคนนี้เป็น one man band อีกคนนึงนะครับที่เขาเขียนแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งในเดอะแบกอีกคนนึงนอกจากบรูโน่ เฟร์นันส์ครับแล้วก็เขียนยกย่องถึงขนาดว่าเขาควรที่จะได้เป็น Player of the Season หรือว่าผู้เล่นแห่งฤดูกาลของ manchesterunited เลยนะครับแต่ว่าจากฟอร์มที่เราเห็นน้องอามัดตอนลงเล่นนะครับภายใต้แท็กติกของรูเบนอโมริมก็ต้องบอกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งลากเลื้อยกดดันแนวรับวิงแบ็กก็ดีตัวบนก็ได้นะครับก็ถือว่าได้ทุกอย่างจริงๆนะครับเป็นทุกอย่างให้กับทีมแล้วนะครับแต่เสียดายที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าแล้วก็เจ็บยาวจนน่าจะเกือบปิดเทอมฤดูกาลนี้ไปเลยตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็นับเป็นตัวความหวังและก็สมควรกับการได้รับสัญญาฉบับใหม่ฉะนั้นรับไป8คะแนนเต็มเลยครับคนสุดท้ายนะครับอย่างอุตส่าห์หยิบมาพูดถึงนั่นก็คือมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะครับอย่างว่าแหละครับมันเป็นรอยต่อผู้จัดการทีมช่วงที่ยังอยู่กับเอริกเทนฮากก็ยังได้ลงบ้างช่วงที่อยู่กับโอโมริมก็ยังได้ลงบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเรียกว่าล้ำเส้นผู้จัดการทีมเกินไปนะครับคุมยากนะครับเอาแต่ใจเอาไม่อยู่ครับสุดท้ายก็ต้องปล่อยยืมไปและดูเหมือนว่าเขาจะกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาไม่ได้อีกเลยในสีเสื้อของยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ถูกปล่อยยืมไปยังแอสตันวิลล่าณตอนนี้ก็อาจจะฟอร์มดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ที่แน่ก็คือติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วแต่ถึงอย่างไรครับการประเมินภายใต้การอยู่กับทีม manchesterunited นะครับก็รับไป2คะแนนเต็มเท่านั้นนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในการรีวิวผู้เล่นนะครับเท่าที่ให้คะแนนได้ของ manchesterunited จากซามูเอล ลัคเฮิร์สของ Manchester Evening News ครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อนๆแหละครับเห็นต่างในประเด็นไหนคนไหนบ้างอยากให้คะแนนคนไหน มากที่สุดมากกว่านี้ หรือบางคนควรได้น้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ